ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สงครามความอร่อยมาแล้วจ้า และสมรภูมิเดือดของเราวันนี้สร้างความอร่อยกันที่เกาะล้านค่ะคุณผู้ชม สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองพัทยา และสถานที่ที่เรามาตามหาบรรดานักรบด้านอาหารก็คือ ชุมชนท่าเรือหน้าบ้านเกาะล้าน และพ่อครัวแม่ครัวของเกาะล้าน ก็พร้อมประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วค่ะ และผู้ที่จะตามหานักรบสงครามความอร่อยในสัปดาห์นี้ได้แก่ พิธีกรสายฮาขวัญใจแม่ยก นายเดอะคอมเมเดียน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมนายเดอะคอมเมดี้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยครับวันนี้มาประกาศสงครามกันอยู่ที่เกาะล้านเมืองพัทยาครับผมแม้พูดถึงความอร่อยเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่คนปรุงอาหารนะครับว่าจะปรุงได้อร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมว่าตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราน่าจะพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
และเราก็ได้ผู้เข้าแข่งขันจากทีมพริกแกงอย่างคุณพี่ออนนุชและพี่ราตรีที่ควงคู่กันมาบรรเลงฝีมือในเรื่องอาหารค่ะ มาถึงผู้เข้าแข่งขันของทีมเครื่องเทศกันบ้างค่ะ ส่งคุณอ้วนและคุณน้อยมาต่อกรพร้อมต่อสู้กับทีมพริกแกงแล้วล่ะค่ะ สำหรับเกาะล้านแห่งนี้นะคะ ตลาดสดภายในเกาะเนี่ยไม่มีค่ะคุณผู้ชม เพราะด้วยความที่ไม่ไกลจากฝั่งพัทยามากนัก จึงทำให้ไม่มีตลาด แต่ว่าก็มีร้านค้าขายของสดอยู่หลายร้านที่รวบรวมสินค้าไว้ครบเลยล่ะค่ะก็ถึงเวลาของการตามหาวัตถุดิบกันแล้ว โดยทีมเครื่องเทศเดินหาวัตถุดิบร้านประจำกันอย่างตั้งใจ และทั้งสองคนจะซื้ออะไรบ้างนั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำหมึกดำๆกันนะคะ จะมาซื้อพวก น้ำตาลปี๊บ พวกเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้ค่ะ จะ อันนี้ เอ่อสั่งจากประมงแล้วค่ะ สั่งประมงเรียบร้อยค่ะ
ใช้อะไรบ้างครับเมนูนี้
เมนูนี้จะใช้ถ้าเป็นหมึกหมึกไข่มันจะมี มันจะมีไข่แล้วก็พวกหมึกน้ำดำมันอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะว่าเครื่องปรุงก็ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ มีน้ำตาลปี๊บไหมคะ
ค่ะมีค่ะอยู่ด้านในอะค่ะ
ค่ะ
มาที่ฝั่งทีมพริกแกงสองสาวรุ่นใหญ่แสนสวยก็เร่งฝีเท้าเอาฝีมือและประสบการณ์เลือกเหล่าสุภวุฒิวัตถุดิบต่างๆเพื่อมาสร้างความอร่อยให้ถูกใจคณะกรรมการกันค่ะ
อันนี้ไข่ตุ๋นนะคะ
จะใช้อะไรบ้างครับผม
เอ่อ ใช้ผักชีก่อนนะคะผักชีเอ่อหมูสับมีไหมคะ
น้ำตาลปี๊บได้แล้วค่ะ
หมูสับอยู่ไหนเอ่ย
สี่สิบแปดบาทจ้า นี่ค่ะ
ของสดมากเลยค่ะ อ่ะพอ
ความอร่อยของเมนูนี้อยู่ตรงไหนครับ
เอ่อตรงเอ่อไข่ตุ๋น
ทุกอย่างมันสดหมดอะค่ะ
อืม
ได้ของครบยังครับผม
ครบแล้วค่ะ
จะไปจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวไปทำเมนูกัน
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์
ครบแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกันเลยนะคะ
และการแข่งขันในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากกรรมการจากพื้นที่เกาะล้านร่วมการตัดสินกันค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันของเรานี่เรียกว่าคัดสรรวัตถุดิบและคัดเลือกกันแบบ แบบถึงใจครับผมว่าคุณผู้ชมต้องอยากรู้แน่ๆเลยว่าผู้เข้าแข่งขันของเรา เขาจะทำเมนูอะไรอยากรู้ใช่ไหมครับ พักสักครู่ครับผม
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาเดือนจนครบรสชาติรส
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อมมากเลยค่ะ
วันนี้เมนูที่จะนำเสนอให้คณะกรรมการจะทำอะไรครับผม
ไข่ตุ๋นค่ะไข่ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟค่ะ
ไข่ตุ๋น
สงครามความอร่อย Delish War
ถูกจริงประหยัดจริงที่บิ๊กซีน่องไก่สะโพกไก่ถูกจริงกิโลละสี่สิบสี่บาทเป็นสโรงข้าวเสาให้ถูกจริงแปดสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง Breeze Excel Liquid น้ำยาซักผ้าถึงสิบห้าพฤศจิกายนนี้ถูกจริงที่บิ๊กซี
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติบรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อยให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
Movie World หนังดังรอบโลกวันนี้พบกับ Lockout แหกคุกกลางอวกาศ มูเซียนักฆ่าเทวดาแขนเดียว Movie World หนังดังรอบโลก
ดื่มคริสตัลวันนี้ได้เพื่อนใหม่เพิ่ม ได้ เพื่อนวิ่ง เพื่อนดูซีรีส์ เพื่อนเที่ยว เพื่อนปาร์ตี้ รักเพื่อน อย่าลืมเก็บแยกทิ้งกันนะครับ คริสตัลฉลากใหม่ให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณภาพ
ช็อปดีมีคืนที่บิ๊กซีลดลดภาษีได้สูงสุด สามหมื่น บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม Samsung ยู เอช ดี ที วี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Mitsubishi ตู้เย็น เจ็ดจุดสอง คิว หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ชาร์ปเครื่องทำน้ำอุ่น สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ถูกจริงที่บิ๊กซี
อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อสาวอกหักไม่ยอม move on ไปพบกับภาพยนตร์ Feel Good เรื่อง The Broken Hearts Gallery
และพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ของโนบิตะโดเรมอนและก็ผองเพื่อนนะครับในโดเรมอน The Movie ตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ
กับผมนิทราน
และผมแคนอติรุธนะครับเราพบกันในรายการฟิลลอยครับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณทางช่อง True for You ยี่สิบสี่ ครับ
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูก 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 เรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
나를 둘러싼 모든 것들이 완벽했다.
사람 마음이라는 게 하나가 아니잖아. 절대 남편이 눈치채게 해서는 안 됩니다. 제대로 속이는 겁니다. 나한테 여잔 지선 하나밖에 없어. 몰라?
거짓말. 전부 다 거짓말.
두 사람은 어떤데? 행복한 쪽이야, 쇼인도야?
마음을 주진 않았으니까 떳떳하단 거야?
타오는 아직 모르지. 눈치챘나?
이 지옥 같은 고통을 어떻게 해야 돌려줄까?
Movie World มอบความสุขในวันพิเศษกับ Movie Birthday เปย์ยกบ้านแจกตั๋วหนังฟรีสำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน เพียงแค่ถ่ายภาพหน้าจอขณะรับชมภาพยนตร์เรื่องใดก็ได้ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วโพสต์ภาพลงบน Facebook ส่วนตัวใส่ Hashtag Movie Birthday และ Hashtag True for You ช่อง ยี่สิบสี่ พร้อมตั้งค่าโพสต์ให้เป็นสาธารณะ ยี่สิบ คนแรกรับบัตรชมภาพยนตร์ Major Cineplex หนึ่งรางวัล รางวัลละ ห้า ใบ รวม ยี่สิบ รางวัล มูลค่าทั้งสิ้น สามหมื่นสองพัน บาท ระยะเวลาในการร่วมสนุกหนึ่งพฤศจิกายน ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูฟอร์ยู ดอท คอม
ความดีทำได้ทุกวันครับ ไม่ต้องรอโอกาสพิเศษนะครับปั้นจันอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ร่วมบริจาคเงินให้โครงการ Let Them See Love ครับ สนับสนุนกระบวนการปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตากับสภากาชาดไทย มอบชีวิตให้กับผู้ป่วยอีกหลายชีวิต ช่วยกันทำความดีนะครับ พลังแห่งการให้อยู่ในมือทุกคนครับ
ศึกชิงเจ้าแห่งความเร็วกับรถยนต์ระดับซุปเปอร์คาร์ที่ขนทัพกันมาเพื่อชิงความเป็นหนึ่งใน Thailand Super Series สองพันยี่สิบ กับสนามแข่งขันที่มาตรฐานดีที่สุดในเมืองไทย ยิงสดจากช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาใครจะคว้าแชมป์ในสนามนี้แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตห้ามพลาดทาง True for You
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วครับผมอ่ะตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับผม ใส่ทำไมนะครับเนี่ยเอาละครับผมพริกแกงพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
เครื่องเทศพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว ลงมือได้เวลาสงครามความอร่อย ลงมือครับ
และเมนูที่ทีมพริกแกงเอามาต่อสู้ในครั้งนี้ ได้แก่ไข่ตุ๋นทะเลทรงเครื่อง อันนุ่มลิ้นเป็นที่สุด ส่วนทีมเครื่องเทศก็ส่งเป็นหมึกน้ำดำเมนูพื้นบ้านที่หวานหอมของน้ำหมึกซะเหลือเกิน
เอาละครับ ขออนุญาตเรียกคุณพี่แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ฝั่งพี่แกงครับ พร้อมมากๆเลย
พร้อมค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ
วันนี้เมนูที่จะนำเสนอคณะกรรมการจะทำอะไรครับผม
ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟค่ะ
ไข่ตุ๋น อันนี้สองคนนี่ใครเป็นคนคิดสูตรครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นคนคิดสูตรอันนี้คือสูตรแบบทางร้านเลยใช่ไหมฮะ
ทางร้านเลยค่ะ
ปกติแสดงว่ามีคนมาทานนี่ก็คือว่าต้องสั่งอันนี้เลย
ต้องสั่งอันนี้เลยค่ะ
อันนี้คือเมนูสูตรเด็ดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปกติทำให้สามีที่บ้านทานไหมฮะ ทำทุกวันใช่ไหมครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวเราไปฟังไปถามฝั่งทางเครื่องเทศกันบ้างนะฮะว่าเครื่องเทศนี่มีความพร้อมแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทีมเครื่องเทศครับวันนี้เมนูที่จะรังสรรค์ให้กับทางคณะกรรมการได้ชิมกันอะไรครับผมเมนูอะไรฮะ
วันนี้มี วันนี้เราได้ทำหมึกน้ำดำนะคะ
หมึกน้ำดำนะครับโอ้โหนี่ตอนนี้ดูจากในหม้อนี่คือ
ใช่ค่ะ เดือดเลยค่ะ
เดือดพล่านเลยนะฮะ
มากเลยค่ะ
ปกติได้ทำทุกวันไหมฮะ
ก็ทุกวันค่ะ
ครับผมสู้ๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสู้ๆนะครับตั้งใจทำให้ดีนะฮะเพื่อชัยชนะของทีมทางเครื่องเทศเอาละครับผมทางคณะกรรมการดูจากวิธีการทำเบื้องต้นแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับไปถามคณะกรรมการพร้อมๆกันครับผม
ค่ะ
ดูจากวิธีการทำของทั้งสองทีมแล้วทีมไหนที่ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะแบบมีความอร่อย
ผมว่านะการการทำอาหารชุดเนี้ยนะสองสองทีมเลยเพราะว่าเครื่องเทศเนี่ยก็ชำนาญกว่าแต่อร่อยมันไม่อร่อยก็เดี๋ยวชิมทีหลัง
ครับผม อ้าวอันนี้เป็นความรู้สึกจากท่านแรกนะครับท่านที่สองครับ
ก็นะครับก็ถือว่าเป็น signature ของทั้งสองร้านนะครับทั้งสองเมนู
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมาลองชิมนะครับว่าใครจะทำได้ออกมาได้ดีกว่ากันครับ
อ่าแล้วครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคน นะครับผมอ่ะคิดว่าการทำในวันนี้เรื่องวัตถุดิบหรือการชูวัตถุดิบขึ้นมาเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนฮะ
วัตถุดิบดีและมีความสดมันก็จะช่วยในการปรุงได้เยอะ
อ่าฮะ
ถ้าเครื่องปรุงที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน มันก็ช่วย บวกเชิดชูรสชาติของวัตถุดิบไปเยอะเหมือนกันฮะ
ก็เห็นความตั้งใจเห็นรอยยิ้มของแม่ครัวแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันนะคะ คิดว่าเขามีความพร้อมแล้วก็เต็มที่กับงานนี้มากๆเลยค่ะ
อ่านะครับก็เดี๋ยววัดใจกันดูความสะอาดนี่เป็นเรื่องสำคัญไหมฮะ
สำคัญเลยค่ะ ต้องสะอาดและสดค่ะ
ต้องสดนะฮะ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นของคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับเดี๋ยวเรารอดูครับว่าอร่อยแค่ไหนรอสักครู่ครับผม
และเมนูของทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองเมนูใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการของเรานะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อาหารทั้งสองทีมได้อยู่ต่อหน้าท่านคณะกรรมการนะครับท่านคณะกรรมการครับพร้อมแล้วเชิญชิมครับ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไง
อย่ารอช้าครับให้ทีมไหนชนะระหว่างทีมพริกแกงกับทีมเครื่องเทศเชิญยกป้ายครับ
ไปไม่จบแต่ต้องต้อง
อ้าวคะแนนเป็นเอกฉันท์ครับทีมที่ชนะคือทีมเครื่องเทศครับปรบมือครับผม
และผู้ชนะได้แก่ทีมเครื่องเทศค่ะคว้าชัยชนะไปครอง ส่วนทีมพริกแกงไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการจัดแมตช์แก้มือให้อย่างแน่นอนค่ะ
ปลาหมึกเมนูน้ำดำเนี่ยมีความอร่อยอยู่ในตัวค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่มาจากทะเลโดยตรง แล้วก็ใช้น้ำหมึกดำด้วย ใช้เขาเรียกว่าเครื่องปรุงภายในตัวของมัน มันทำให้เราได้รับรสชาติของปลาหมึกได้เต็มที่จริงๆ และอร่อยมากและละมุนลงตัวครับผม
ยินดีนะครับกับทีมเครื่องเทศด้วยนะครับวันนี้ผู้ชนะไปขอบคุณทั้งสองทีมมากๆนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรมโกลเด้นทิวลิปพัทยาบีชครับโรงแรมทีพัทยาซีไซด์เกาะล้านรีสอร์ทริมทะเลเกาะล้านรีสอร์ทและขอขอบคุณสำนักงานเมืองพัทยาสาขาเกาะล้านแล้วก็ต้องขอขอบคุณชาวชุมชนเกาะล้านเมืองพัทยามากๆครับวันนี้พวกเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สงครามความอร่อย Delish War War.